บรรยากาศมันดีอย่างนี้แหละครับ ในห้วยตึงเฒ่า นี่แหละครับปิดแล้ว ผมสงสัยครับว่าถ้าเราวิ่งในห้วยตึงเฒ่าเนี่ยตั้งแต่ห้วยเปิดยันห้วยตึงเฒ่าปิด เราจะวิ่งได้กี่โล รองเท้าที่เราจะเลือกใช้ก็คือ Hoka One One Carbon X 2นะครับ แค่โลแรก ได้ซุ้มนั่งกินอาหารส่วนตัวแล้วนะครับนะ ใจโย รองเท้าเนี่ยมันไว้สำหรับวิ่ง100ตอนนี้เริ่มขี้เกียจแล้วนี่ก็98 กิโลแล้วนะครับ สวัสดีครับผมเอกอัลต้านะครับสวัสดีปีใหม่นะครับปี 2564 นะครับวันนี้ผมก็มาวิ่งที่ครัวระเบียงนะหรือว่าเรียกกันง่ายๆว่าสวนสาธารณะห้วยตึงเฒ่านั่นแหละครับไม่ได้วิ่ง มาเส้นนี้นานมากเลยตั้งแต่เข้าหน้าหนาวนะเพราะว่าถ้าเราวิ่งเข้ามาในห้วยเนี่ยมันจะมืดเร็วนะครับแล้วก็วันนี้ผมก็กะจะมาวิ่งเข้าไปในห้วยแหละนะเพราะว่าได้ข่าวว่าในห้วยเนี่ยเขามีจุดที่ถ่ายรูปใหม่ๆเยอะแยะเลยเดี๋ยวเราวิ่งไปเดี๋ยวมันจะมืดซะก่อนครับไม่แน่ใจนะครับว่าเขาปิดกี่โมงที่นี่นะครับเดี๋ยวเราไปถาม
7:30 ถึง 6:30 ค่ะ
7:30 ถึง 6:30 ทุกวันนะครับ
ค่ะ
เวลาเปิด 7:30 นะครับเวลาปิด 6 โมงนะครับรู้สึกว่าเขาจะปิดอ่ะ 6 โมงแต่ว่าเขาจะให้ทุกคนออกจากบริเวณเนี้ยในห้วยตึงเฒ่าเนี่ยประมาณ 6:30 นะครับ 5:25 แล้วอากาศดีอย่างเงี้ยผมอยากจะวิ่งทั้งวันเลยนะ ได้ยินเสียงประกาศไหมครับจากห้วยตึงเฒ่าเขาบอกว่า 5:30 แล้วหมดเวลาให้นักท่องเที่ยวเล่นน้ำแล้วแล้วก็ประกอบกิจกรรมข้างในแล้วเตรียมตัวที่จะปิดแล้วแหละนี่ผมเพิ่งวิ่งเข้ามาในห้วยตึงเฒ่าเนี่ยยังไม่ถึง10 นาทีเลยเขาประกาศไล่แล้วอ่ะ เฮ้ย คิงคองใส่แมส แทบทุกตัวเลยไม่รู้ว่าเจ้าหน้าที่ที่นี่เขาจะต้องวัดไข้กันทุกตัวหรือเปล่าที่อยู่ในสวนเนี่ยนะครับสวยไหมสวยไหม ตรงนี้นะครับเขาก็เรียกว่าลานหุ่นฟางคิงคองยักษ์ ตรงเนี้ย จะสังเกตว่าครับว่าหุ่นฟางคิงคองเนี่ยเขาจะใส่แมสปิดแล้วนะครับ
ตรงนั้นมีบันไดเดียวไม่สามารถ
บรรยากาศดีมากอ่ะ 15 นาทีจะ6 โมงแล้วเดี๋ยวเขาจะปิดประตูแล้วแล้วจุดนี้นะครับก็จะเป็นจุดที่คนถ่ายรูปกันเยอะที่สุดนะครับเห็นทั้งหมดนะครับของอ่างเก็บน้ำห้วยตึงเฒ่านะครับประตูปิดซะแล้วนะครับปิดแล้วนะครับ6 โมง เขาไม่ให้เข้าแล้วนี่แหละครับปิดแล้วน่าเสียดายจริงๆครับเราได้ดื่มด่ำบรรยากาศในห้วยตึงเฒ่าแค่แป๊บเดียวเองนะครับแม่ถ้าได้วิ่งทั้งวันเนี่ยคงจะดีไม่น้อยนะครับจะได้ดื่มด่ำบรรยากาศความสวยงามของห้วยตึงเฒ่าจังหวัดเชียงใหม่ตั้งแต่เช้าจดเย็นเลยนะครับ เอ๊ะทีนี้ผมสงสัยครับถ้าเราวิ่งในห้วยตึงเฒ่าเนี่ยตั้งแต่ห้วยเปิดยันห้วยตึงเฒ่าปิดเนี่ยเราจะวิ่งได้กี่โล EP นี้นะครับเราจะมาหาคำตอบกันนะครับว่าถ้าเราวิ่งตั้งแต่ห้วยตึงเฒ่าเปิดยันห้วยตึงเฒ่าปิดเนี่ยเราจะวิ่งได้กี่กิโล แต่ตอนนี้ยังไม่เปิดนะครับเพราะเขาจะเปิดประมาณ 7:30 น.ขอขอบคุณนะครับทีมงาน Ari Running นะครับที่ส่งอาวุธใหม่มาให้ผมได้ลองเทสดูนะครับผม โอเคเรียบร้อยนะครับความรู้สึกแรกที่ใส่นะครับ ก็เนื่องจากมันเป็นทรงเขาเรียกว่าทรง Meta Rocker นะครับ มันจะมีความรู้สึกเนี่ย ทรงนี้มันน่าจะ เวลาวิ่งไกลๆมันน่าจะประหยัดพลังงานเนาะเพราะว่าเราไม่ ต้องออกแรงแบบ ดันตัวไปข้างหน้ามากอ่ะน่าจะเริ่มได้แล้วนะเพราะว่า 7:39 แล้วครับต้องขอขอบคุณนะครับเสื้อแล้วก็กางเกงนะครับผ้าบัฟด้วยนะครับจาก Ari Running นะครับที่ ส่งมาให้ผมครบทั้งชุดเลยตั้งแต่หัวจดเท้าเลยนะครับเนี่ยโอเคท่านส่งมาให้เราก็จะสนองไปนะครับเดี๋ยวเราต้องวอร์มก่อนนะครับ พร้อมหรือยัง ไปกันเลยนะครับ โอเค ตัวรองเท้าคู่นี้นะครับ Carbon X 2 เนี่ย ก็ไม่ได้ มีการ break-in อะไรไม่มีนะครับ คือแกะจากกล่องมาแล้วก็ใส่เลยเนี่ยไม่นุ่มเท่าไหร่ รุ่นนี้แผ่นคาร์บอนของมันอะอยู่ติดพื้นมาก ก็เลยรู้สึกว่า มันแน่นๆนะมันแน่นๆแข็งๆนะครับ แล้วนี่นะครับก็เป็นบรรยากาศของห้วยตึงเฒ่า ตอนเช้าๆ ตอนนี้ก็ยังไม่ถึง8 โมงนะครับ อากาศก็ยังเย็นอยู่เลยนะ แล้วก็ รถก็ไม่ค่อยมีด้วย ผมว่านะวันนี้เป็นวันหยุดใช่ป่ะวันเสาร์ โอ้ นักท่องเที่ยวก็น่าจะเยอะอยู่อะแต่คงไม่เยอะเท่ากับวันปกติธรรมดานะครับเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงโควิด ตอนเช้าๆนี่ก็บรรยากาศดีมากเลย เมื่อกี้ผมมานี่ ค่อนข้างที่จะ หนาวเลยนะครับไม่ใช่เย็นนะ มาก่อน 7:30 นไง รอบๆอ่างตอนเช้าๆนะครับก็จะมี นักท่องเที่ยวนะครับมาตกปลากันด้วย ผมเป็นคนเชียงใหม่นะผมก็ยังไม่เคย วิ่งในห้วยตึงเฒ่านะ ถึงตอนเที่ยงสักที นี่เป็นครั้งแรกนะครับที่ผมจะวิ่ง ถึงตอนเที่ยงแล้วก็เลยเที่ยงไปจนกระทั่งถึงตอนเย็น ถือว่ามันเป็นประสบการณ์ที่น่าจดจำมากเลยนะครับ แต่ คงจะ อยากให้มันจดจำเพียงแค่ครั้งเดียวก็พอ คงจะเกินพอแล้วครับ แสงแรก ของเช้าวันเสาร์มาถึงแล้วนะครับ เราจะอยู่จนกระทั่งถึงแสงสุดท้ายของวันเลยนะครับ เป็นยังไงเป็นยังไงน่าวิ่งไหมน่าวิ่งไหม อันนี้ยังไม่ครบรอบนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกให้นะครับว่ารอบหนึ่งของห้วยตึงเฒ่าเนี่ยมันประมาณกี่กิโลนะ ครับตอนนี้ก็ครบรอบหนึ่งแล้วนะครับรอบหนึ่งก็ประมาณ 3.65 กิโลนะครับ วิ่งต่อดีกว่า ตอนนี้ก็ผ่านไปแล้วนะครับ10 กิโล1 ชั่วโมง 5 นาทีนะครับเพจเฉลี่ยก็อยู่ที่6กว่านะครับ 6.16 แดดเริ่มมาแล้วเดี๋ยวผมขอไป ใส่แว่นตากันแดดก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าแดดจ้าๆอย่างเงี้ยแล้วเราวิ่งอยู่กลางแดดอย่างเงี้ยนะยิ่งรู้สึกร้อนไม่ใหญ่ถ้าเราไม่มีตัวช่วยแล้วแว่นตาที่ผมเลือกใช้ ในทุก สนามแข่งก็คือแว่นตา Light Pro นะครับนี่นะครับผมขอเปลี่ยนแว่นก่อนเลยก็แล้วกันนะครับ ที่ถ้าใส่แว่นแล้วขาแว่นจิ้มตานี่ฮาเลยนะครับเนี่ยเอาละครับ อ่ะพร้อมหรือยังครับตอนนี้เราได้10 กิโลแล้วยังเหลือเวลาอีกเยอะครับ แวะมาพักกินน้ำ ไปต่อณตอนนี้นะครับก็เป็นเวลา9 โมง 9 โมงตรงนะครับในห้วยตึงเฒ่า นักท่องเที่ยวก็ยังไม่เยอะมากนะครับ เห็นแดดอย่างนี้นะครับแต่มันก็ไม่ได้ร้อนมากนะ มันเป็นแดดหน้าหนาว แต่ผมก็ไม่รู้สึกร้อนนะครับเพราะว่าผมใช้แว่น Light Pro ครับเอาจริงๆเวลาเราใส่แว่นกันแดดนะ เราจะมองทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย รอบตัวเราเนี่ย เหมือนกับวิ่งอยู่ท่ามกลางท้องฟ้าที่กำลังมืดครึ้มก่อนที่ฝนจะตกมาเลยอะ มันทำให้ดูสบายตากว่ากันเลยอะนี่นะครับผมก็เพิ่งเห็นชีวิตประจำวันของพ่อค้าแม่ค้าที่นี่นะครับก็คือตอนเช้าๆเนี่ยเขาก็จะมาเก็บกวาดพวกใบไม้ที่มัน อยู่ตามทางเนี่ยนะครับ เรามาอยู่ที่นี่ก็ดีนะครับวิ่งแต่เช้าจนกระทั่งถึงเย็นนะ จะได้เห็น กิจกรรมต่างๆนะครับที่พ่อค้าแม่ค้าที่เนี่ยเขาทำตั้งแต่เช้าจนกระทั่งเขาปิดร้านเลยนะครับว่าเขาทำอะไรบ้างแต่ความจริงน่าจะ ถามพ่อค้าแม่ค้าเฉยๆก็ได้อะมั้งเช้าเนี่ยอย่างที่ผมบอก แต่ละซุ้มเขาก็จะมีการ เก็บกวาดนะทำความสะอาดกวาดพวกเศษใบไม้หรือว่า เคลียร์ซุ้มอาหารต่างๆ มีอีก2 ตัวนะครับ เอายิ้มให้กล้องหน่อยแล้วยิ้มให้กล้องหน่อยถ้ามันขวิดทำไงวะเนี่ย ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยครับยิ้มหน่อย สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับว่าขี้อายด้วยตัวเนี้ย คุยกับควายรู้เรื่องด้วยครับ ตอนนี้ครบ1 half แล้วนะครับ ก็ใช้เวลาไป2 ชั่วโมง 22 นาทีเดี๋ยวเราจะแวะไปที่รถก่อนนะเรามาพูดถึงรองเท้าบ้างนะครับใส่มาครบ half หนึ่งแล้วนะครับสำหรับ Hoka Carbon X 2 ตัวนี้นะ ที่ผมรู้สึกได้เลยก็คือความสบายของหน้าเท้าถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่ 2E นะ แต่ว่าใส่แล้วรู้สึกว่ามัน ไม่บีบเท้ามากเลยนะแล้วก็นิ้วเท้าเนี่ยเป็นอิสระคือไม่เสียดสีกันนะครับบอกไว้ก่อนนะครับว่าถ้าใครที่คาดหวังไว้ว่ารองเท้าคู่นี้เนี่ย มันจะเด้งมันจะดีดนะไม่ดีดมากนะแต่มันให้นิยามของความไหลแต่ว่ายังสรุปไม่ได้ดีครับเดี๋ยวเราจะต้องผ่านระยะฟูลมาราธอนไปก่อนนะถึงจะบอกได้ว่า ถ้าเลยระยะฟูลไปแล้วเนี่ย feeling ของมันเนี่ยหลังจากที่ เราเริ่มที่จะลดความเร็วลงมาหมดแรงแล้วเนี่ยมันจะสามารถทำให้เราช่วยประหยัดพลังงานในการวิ่งในระยะไกลได้จริงหรือเปล่าอย่างที่ยูทูบเบอร์หลายๆคนน่ะที่บอกไว้นะครับ ว่าไอ้ทรง Meta Rocker ของมันเนี่ย มันจะช่วยทำให้เราวิ่งได้ไหลลื่นแล้วก็ประหยัดพลังงานในการวิ่งได้ดียิ่งขึ้นนะ เดี๋ยวเราลองดูนะครับ แล้วนี่นะครับ22 โลนะ ก็กล้วย1ลูก เค้ก1ก้อนกินโพคารี่สเวท นะน่าจะครึ่งขวดพอละ ในห้วยตึงเฒ่านะครับก็จะมีเนินด้วยนะครับ ผมเลือก เส้นทางที่ เราจะต้องใช้เนินนะครับ เพราะว่า มันจะได้ไม่น่าเบื่อเกินไปวิ่งทางเรียบนานๆให้มันมีเขามีเนินบ้างเล็กๆนะครับ แรกๆก็ยังวิ่งได้อยู่นะ สงสัยรอบหลังๆนี่คงได้คลานขึ้นมา ครับตอนนี้ก็เวลาประมาณเที่ยงแล้วนะครับเราก็เริ่มเห็นนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวในห้วยตึงเฒ่ากันแล้ว เขามี ผลไม้ขายด้วยนะครับ เดี๋ยวอีกรอบนึงต้องพกเงินมาละสักหนึ่งฟูแล้วก็คงจะแวะกินข้าวได้ละ แล้วตอนนี้ก็เที่ยงพอดีนะครับ ผมวิ่งไปได้35 กิโลแล้วครับเราเหลือเวลาที่จะเพลิดเพลินในห้วยตึงเฒ่านี้ได้อีก6 ชั่วโมงนะครับ เราจะใช้6 ชั่วโมงเนี่ยอย่างคุ้มค่าจะดื่มด่ำให้เต็มที่เลยครับก็ไหนบอกว่าชอบวิ่งไงเป็นไงล่ะให้วิ่งไปเลยทั้งวันสะใจเลย ถนนโล่งเลยไม่มีรถ เหมือนกับห้วยตึงเฒ่าเนี่ยเป็นของผมคนเดียวเลย แล้วตอนนี้นะครับก็ครบ40 กิโลแล้ว เดี๋ยวครบระยะฟูนะ ก็จะหาร้านแถวเนี้ยกินข้าวก็แล้วกันเนาะ ไม่รู้ว่าครบ42 กิโลที่ร้านไหนก็นั่งกินข้าวร้านนั้นเลยอะแล้วลองมาดูบรรยากาศห้วยตึงเฒ่านะครับเห็นไหมมันร่มรื่นน่าวิ่งมากเลย ไม่รู้ว่าร่มรื่นเฉพาะวันนี้หรือเปล่านะ ถ้าเพื่อนๆนะครับอยากจะลองมาวิ่งทั้งวันแบบผมก็ได้ครับเชิญครับ จะมีสักกี่ครั้งในชีวิตครับที่เราจะได้วิ่งในห้วยตึงเฒ่าตั้งแต่ห้วยเปิดยันห้วยปิดแบบผมเนี่ย 41 กิโลครับ เดี๋ยวเราไปกินร้านอาหารข้างหน้านู้นดีกว่าครับนะ ถือโอกาสนั่งพักไปด้วยนะครับตอนหนึ่งฟูนะครับมันจะเผาผลาญแคลอรี่ไปประมาณ 4,000 กว่าแคลเลยนะครับถ้าเทียบเท่ากับพลังงานที่ร่างกายใช้ต่อวันก็เท่ากับ2วันเชียวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่กินอาหารเนี่ยไม่ได้ครับ นี่ครับครบแล้วครับ42 กิโลเดี๋ยวเรากินข้าวตรงร้านนี้ดีกว่านะครับ นั่งพักกินข้าวไป โหแต่ว่าเสียดายอยากวิ่งต่อเพราะว่าแดดมันไม่มีแล้วอ่ะ เดี๋ยวช่วงบ่ายนะครับอาจจะ วนไปเที่ยวตรงกังหันลมข้างในดีกว่าเพราะว่ามันจะได้ไม่น่าเบื่อเกิน สั่งข้าวหน่อยครับ ทำเป็นมังสวิรัตินะครับผมผัดผักรวมไข่ดาว ไม่ใส่เนื้อสัตว์นะครับผม เป็นมังสวิรัติเลยเป็นเจครับ นั่งไหนเหรอนั่งนี้ก็ได้ครับนี่
เบอร์ 1นะคะ
ครับผมซุ้มตรงนี้ก็ได้นะครับ ครับแล้วตอนนี้เราก็ได้ซุ้มนั่งกินอาหารส่วนตัวแล้วนะครับเราสั่งข้าวไปแล้ว เดี๋ยวก็รออีกสักพักหนึ่งนะ คงจะไม่นานนะครับ เดี๋ยว ขอนอนสบายๆก่อนนะครับ เห็นไหมครับว่าเราใช้ชีวิตวันหนึ่งในห้วยตึงเฒ่าเนี่ยมันสบายแค่ไหนพอกินเสร็จปุ๊บเดี๋ยวก็ไปวิ่งต่อ ตอนแรกที่ผมตั้งใจที่จะทำคลิปนี้นะยังคิดไม่ออกเลยนะว่าเราจะเอารองเท้าคู่ไหนมาวิ่งที่ผ่านมานะครับถ้าเพื่อนๆสังเกตดูนะครับผมจะใช้รองเท้าอยู่ไม่กี่คู่ในการวิ่ง100 โลว่าผมลองใช้ รองเท้าที่วิ่ง Ultra Road เนี่ยตระกูลที่มันมีคาร์บอนมันจะเจอปัญหาเดียวกันเลยครับก็คือว่าเวลาเราวิ่งเลยระยะ full marathon ไปแล้วเนี่ยแผ่นคาร์บอนที่มันอยู่ตรง บริเวณ midsole พื้นรองเท้าเนี่ยมันจะกดอุ้งเท้าเราถ้าเราวิ่งไม่ได้ความเร็วที่แผ่นคาร์บอนนะมันทำงานเนี่ยนะครับมันจะทรมานมากๆเลยถ้าถึงโลที่70 80อะไรพวกนี้นะมันจะกดอุ้งเท้าเราทำให้เราวิ่งแล้วก็รู้สึกปวดอยู่ทุกๆก้าวเลยนะครับ ก็หลังจากนั้นมานะผมก็เลยไม่ใช้รองเท้าที่เสริมแผ่นคาร์บอนในการวิ่ง ultra road เลยนะครับก็ได้แต่หวังนะครับว่าบางทีแล้วอาจจะมีรองเท้า ที่มีแผ่นคาร์บอนแล้วมันสามารถวิ่งได้ในระยะ ultra road เนี่ย แบบไม่เจ็บอุ้งเท้าอ่ะข้าวมาส่งแล้วครับ
ช้อนหนึ่งคู่
นี่ครับ ที่นี่ก็ทำอาหารเจได้นะครับอาหารเจนะครับกินง่ายแค่เปลี่ยนจากเนื้อหมูนะเป็นเห็ดนี่นะครับ เป็นเห็ดออรินจิ ขอบคุณค่ะเรามาพูดกันต่อเมื่อกี้พูดถึงรองเท้านะครับก็ ไม่ได้คิดนะครับว่าจะเอา Hoka Carbon X 2 ตัวนี้มาวิ่งนะครับแต่ว่าเหมือนกับทีมงานของ Ari Running เนี่ยเขารู้ก็ได้ติดต่อมาแล้วก็ส่งรองเท้าคู่นี้มาให้ผมลอง test ดูคือรองเท้าคู่นี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าเขาได้ผลิตมาเพื่อที่ไว้สำหรับวิ่ง Ultra Road ในระยะ100 กิโลนะครับจุดเด่นของตัวนี้นะครับที่ผมคิดนะว่ามันสามารถที่จะวิ่ง Ultra Road ได้ถึง100กิโลโดยไม่กดอุ้งเท้าเหมือนที่ผมเคยเจอก็คืออะไรรู้ป่ะบริเวณแผ่นคาร์บอนของมันนะครับที่มันฝังอยู่ถ้าเป็นรุ่นอื่นทั่วไปนะมันก็จะอาจจะฝังบริเวณนี้นะครับคือมันอยู่ใกล้ชิดกับฝ่าเท้ามากอะเวลาเราวิ่งไกลๆหรือว่าความเร็วเราไม่ถึงเนี่ย ไอแผ่นคาร์บอนเนี่ยมันจะกดอุ้งเท้าของเรานะทำให้เรารู้สึกปวดเวลาเราวิ่งไกลๆแล้วเราไม่มีแรงที่จะกดเท้าทำให้แผ่นคาร์บอนมันทำงานแต่ว่าตัวนี้นะครับแผ่นคาร์บอนนะครับมันจะวางอยู่ตรงนี้ใกล้ๆตัวเอาโซเนี่ยนะครับ เขาบอกว่ามันจะช่วยทำให้ตอบสนองได้ดีนะครับเด้งแล้วก็ดีดได้ดีขึ้นกว่าเดิมแต่ส่วนตัวแล้วผมมองว่า ความดีดของรุ่นนี้นะครับความเด้งของรุ่นนี้ยังไม่มากเท่าไหร่นะแต่ว่า จุดเด่นของมันก็คือเวลาเราวิ่งช้าเนี่ยมันทำให้รู้สึกว่ามันไม่กดอุ้งเท้ามากจนเกินไปนี่นะครับเป็นรองเท้าที่เหมาะสำหรับวิ่ง ultra road แล้วก็ใส่ทำความเร็วได้ถ้าเราต้องการ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบก็คือเราไม่ต้องออกแรงเยอะพูดง่ายๆมันไหลนี่แหละเพราะว่าเป็นทรง Meta Rocker นะครับมันจะเชิดอย่างเงี้ยแหละนะ เชิดทั้งข้างหน้าข้างหลังเนี่ยช่วยดันตัวเราไปข้างหน้าโดยที่ไม่ต้องออกแรงมากเดี๋ยวเราจะลองดูว่าพอเลยโลที่เป็นปีศาจสำหรับระยะอัลตร้ามาราธอนแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงก็คือโลที่70นะครับทั้งพนักงานเสิร์ฟทั้งพ่อค้าแม่ค้าหาบเร่ต่างๆเขาก็มองหน้าผมทุกรอบเลย50กิโลแล้วนะครับผม สัตว์อะไรห้ามอ่านหนังสือคำตอบก็คือแกะนั่นเองครับ แกะตัวน้อยๆเห็นไหมครับเนี่ย อันนี้เป็นฝูงแกะเลยนะครับเนี่ยวิ่งเข้าไปดูข้างในดีกว่า เห็นไหมครับว่ามันเรียกแม่ แล้วเราก็ไม่รู้ด้วยว่าไอ้ตัวเนี้ยแม่มันคือตัวไหนเพราะมันเรียกแม่กันหมดทุกตัวเลยชื่ออะไรอะเราอะ ใกล้ชิดฝูงแกะขนาดนี้เลยนะครับ นี่ก็คือกังหันลม นะเราสามารถที่จะขึ้นไปถ่าย ข้างบนนั้นได้ด้วยนะครับ บ่าย 3แล้วเพิ่งได้55กิโลเอง6 โมงได้60โลแน่นอนเลยถ้ามัวแต่ถ่ายเล่นๆอย่างนี้นะผมนี่กลัวจริงๆนะครับ นั่นนะครับ มันขวิดต้นไม้ซะพังหมดเลยโชคดีที่ไม่ใช่ผมเป็นต้นไม้ต้นนั้นแทน เกือบจะเป็นคลิปสุดท้ายละ จริงๆก็มีไม่กี่ต้นหรอกนะ ทำเป็นวิ่งผ่านไปงั้นแหละ เนินสิครับเนินก็เลยเดินยาวๆไปเลยนะครับ แล้วตอนนี้นะครับก็เข้าสู่โลที่60แล้วนะครับ บ่าย 3:40โอ้ เฮ้ย โอ้ย61 กิโลนะครับเลยระยะ full มาเกือบจะ20 โลนะครับก็ต้องโหลดก่อนนะ โหลดก็เหมือนกับที่เราโหลดตอน1 half แรก นี่ครับสำหรับ20 กิโลหลังระยะ full โห แดดตอนเย็นนี่ มันแรงกว่าตอนเช้าอีกอะ โอ้โห อะไรวะ4 โมงแล้วครับ อีก2 ชั่วโมง2 ชั่วโมงเท่านั้น อยู่ๆแดดมาเฉยอะ นี่ครับดูแดดช่วงนี้ แล้วลมมันก็พัดมาปะทะกับตัวผมอะ ยังไม่70 โลเลย เริ่มจะไม่เหงาแล้ว วิ่งตั้งแต่ พระอาทิตย์ขึ้น ยันพระอาทิตย์จะตกดิน6 โมงคงจะ ตกดินพอดีเป๊ะครับ เฮ้ยสวยไหม นี่แหละครับบรรยากาศทั้งวันของ ห้วยตึงเฒ่าณตอนนี้นะครับก็ เวลา5 โมงแล้วนะครับ วิ่งไปได้69 กิโล เราเหลือเวลาที่จะเพลิดเพลินในห้วยตึงเฒ่าเนี่ยได้อีก1 ชั่วโมงอันที่จริง มันเหลือ1 ชั่วโมงสุดท้ายอ่ะผมอยากจะทำอะไรรู้ป่ะ ผมอยากจะแค่เดินเดินเดินยังไงให้มันจบไปเลย1 ชั่วโมงไม่อยากวิ่งแล้วอ่ะขี้เกียจแล้วอ่ะ แต่ไม่ได้ครับ เพราะว่าคนดูนะเขาชอบดูความทุกข์ของผมฮะ ผมก็ต้องวิ่ง วิ่ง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 สู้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  วิ่งสู้สู้สู้ ชั่วโมงสุดท้ายแล้ว ชั่วโมงสุดท้ายแล้วครับ ผมจะได้เป็นอิสระแล้ว โอ้โห เนินนะครับช่วงท้ายๆนะครับ เราจะรู้เลยนะครับว่าช่วงไหนเนี่ย ของเส้นทางที่มันเป็นเนินบ้าง ในห้วยตึงเฒ่าเนี่ย มันไม่ใช่เป็นทางลาบนะครับมันเป็นเนินทั้งนั้นนะครับเนี่ยคนเชียงใหม่รู้ดีนะครับใครที่เคยมาวิ่งในห้วยตึงเฒ่าเนี่ยก็จะรู้ ว่ามันเนินถี่ขนาดไหนที่ตอนแรกๆอะไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่ อีตอนเนี้ย รู้สึกทุกลูกเลยไอ้ที่เห็นเนี่ยตรงนี้ ก็เป็นเนิน ไม่ใช่วิ่งง่ายๆนะวิ่งในห้วยนะ72 กิโลแล้วนะครับ เดี๋ยวจะขอพูดถึงรองเท้า Carbon X 2 ตัวนี้ก่อนเนาะผมว่าตัวเนี้ย มันตอบโจทย์ของ Ultra เลย ตอนแรกผมก็ กลัวๆอยู่เหมือนกันนะ ตัวโฟมไอ้ Profile X ของมันเนี่ย แน่นขนาดนี้นะถ้าเราวิ่งจนถึง100 กิโลเนี่ยมันจะเป็นภาระกับเท้าหรือเปล่าแต่ผ่านไป70 โลเนี่ยกลับไม่เป็นภาระเลยครับ นอกจากไม่เป็นภาระแล้วอ่ะมันยังช่วยทำให้เราก้าวต่อไปได้อย่าง smooth มากขึ้นโดยที่เราไม่ต้องออกแรงเยอะเหมาะสำหรับสาย endurance คือไม่ต้องการให้มัน พุ่งแบบเป็นจรวดมากอ่ะ ชอบชอบชอบ ถ้าใครมองหา รองเท้า วิ่งอัลตร้านะ ตัวนี้ก็เป็น รองเท้าที่เป็นตัวเลือกที่ดีนะ ตอบโจทย์ในทุกๆเรื่องเลย แต่ว่า คุยซะนานขอวิ่งก่อนก็แล้วกัน รองเท้าคู่นี้นะครับ ไม่ว่าเราจะลงน้ำหนักส่วนไหนนะ หน้าเท้ากลางเท้าหรือว่าส้นเท้านะ มันก็ยังไหลครับ ไม่จำเป็นต้องวิ่งเร็วเพื่อให้แผ่นคาร์บอนทำงาน วิ่งช้า ก็จะรู้สึกว่าแผ่นคาร์บอนเนี่ย มันช่วย ดันตัวเราให้ไปข้างหน้า ให้มัน ไหลต่อเนื่อง โดยที่เราไม่ต้องเหยียบคันเร่ง นี่นะครับก็ 5:40แล้วนะครับ เราเหลือเวลาเพลิดเพลินในห้วยตึงเฒ่านี้อีก 20 นาทีแม่เสียดายมากๆเลยครับ ที่เรามีเวลาเหลือน้อยมากเลยแค่ 20 นาที 20 นาทีโอ้โห เสียดายมากๆเลยครับ นะครับนักท่องเที่ยวกลับกันหมดแล้ว นับคนได้เลยก็จะได้กลับบ้านแล้ว เราก็เหลือเวลาอีก 10 นาทีสุดท้ายนะครับ ก่อนที่ห้วยจะปิด ได้ 75 กิโล มันเจอเนินไงก็เลยเดิน นี่คือ แสงพระอาทิตย์ รอบสุดท้าย ของการวิ่งบนในห้วยตึงเฒ่าในวันนี้นะครับ น่าเสียดายมากเลยอ่ะ นะ เลยต้องลาไปก่อนนะบ๊ายบาย ตอนนี้นะครับ 5:59เราจะถึงรถประมาณ6 โมงเป๊ะเลยนะครับโซ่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  โซ่โซ่
ชาติและเพลงชาติไทย
6 โมงแล้ว 6 โมงแล้วครับ โยไทยโย ไทยโย บทสรุปของคลิปนี้นะครับ วิ่งตั้งแต่ห้วยตึงเฒ่าเปิดยันห้วยตึงเฒ่าปิดนะครับผมวิ่งไปทั้งหมด 76.23 กิโลนะครับก็ประมาณ 76 กิโลนะถ้าคิดเป็นตัวเลขถ้วนๆนะครับแม่ คิดว่าจะได้ 80 กิโลซะแล้วเชียวนะครับก็ ทำเต็มที่แล้ววิ่งวิ่งเดินเดินกินกินเอาที่สบายๆนะครับก็ไม่บีบคั้นตัวเองมากนะครับ 76 กิโลถ้าเพื่อนๆนะครับอยากจะมาทดลองเหมือนผมบ้างนะครับก็เรียนเชิญครับเพราะว่าบรรยากาศในห้วยตึงเฒ่าเนี่ยนะครับสวยงามมากๆร่มรื่นตลอดเส้นทางเลยนะครับและบางช่วงนี้นะครับเราก็จะเจอกับฝูงสัตว์มากมายมีทั้งสุนัขมีทั้งควายแล้วก็มีทั้งฝูงแกะนะครับถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ช่องอัลตร้าพลังผักกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปของช่องอัลตร้าพลังผัก ผมเอกอัลตร้านะครับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ แต่เดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวก่อนรองเท้าเนี่ยมันไว้สำหรับวิ่ง100แต่ตอนนี้นะ ห้วยตึงเฒ่ามันปิดไปแล้ว เดี๋ยวเราจะต้องไปวิ่งข้างนอกก็แล้วกันเอารถออกไปข้างนอกก่อน แล้วตอนนี้นะครับผมก็มาจอดรถข้างนอกแล้วนะครับ แล้วก็จะมาวิ่งเส้นนี้แหละน่าจะวิ่งง่ายกว่าเส้นข้างในห้วยเนาะ เดี๋ยวเราจะวิ่งต่อให้ครบ100 กิโลเลยนะครับก็เหลืออีกประมาณ24 กิโลตอน6 โมงกว่าแล้วรู้สึกอากาศเริ่มเย็นแล้วแล้วผมเป็นคนที่แพ้อากาศเย็นซะด้วยโชคดีนะครับเอาเสื้อกันหนาวมาด้วยก็เมื่อกี้นะครับที่วิ่งในห้วยตึงเฒ่านะ เรา76 กิโลใช่ป่ะใช้เวลาไป10 ชั่วโมง17 นาทีกินข้าวไปมื้อเดียวก็น่าจะได้เวลาข้าวเย็นของผมแล้วนะ แต่ว่าไม่รู้จะไปสั่งที่ไหนละตอนเนี้ยก็ตอนแรกอะครับ ผมก็กะจะวิ่งแค่ ในห้วยตึงเฒ่าแหละแต่อาลีรันนิ่งอะ เขาส่งรองเท้ามาให้ แล้วเขาก็แนบข้อความแบบนี้ส่งมาให้ผมอะ
รักษาสุขภาพด้วยค่าแด่100 โลแรกของทีมงานอาริ
เหมือนกับจะให้ผมวิ่ง100อะ แล้วก็มีการบอกว่า ให้รักษาสุขภาพด้วย ฟังดูแล้วมันขัดๆยังไงก็ไม่รู้ โอเคครับตอนนี้ก็วิ่งได้80 โลแล้วนะควรจะวิ่งทำเวลาได้ละเพราะว่าไม่อยากกลับบ้านค่ำเลยอะ ขอยืมคำพูดอาจารย์อูมาได้ไหมเนี่ย
ยังไม่เลิกนะโว้ย
ไม่เลิกนะโว้ย ยังไม่หยุดนะโว้ยอย่าเพิ่งโทรมาตามนะโว้ยกิโลเมตรที่86นะครับ 1:50 นอกจากเราจะโชคดี เพราะว่าอากาศมันดีทั้งวันแล้ว มาวิ่งตอนกลางคืนก็ยังมีลมเย็นๆพัดโชยมาทำให้ บรรยากาศมันน่าวิ่งอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่เสียดายว่าตอนนี้เริ่มขี้เกียจแล้วช่างเดียวดายเหลือเกิน เส้นทางสายนี้90 กิโลแล้วนะครับ ล่อไป12 ชั่วโมง16 นาที วิ่งไม่ค่อยออกแล้วหิวข้าว10 กิโลนะ ต่อให้มันเป็นระยะสั้นนะ แต่ถ้ามันเป็น10 กิโลสุดท้ายของ100 โล มันก็คือระยะยาวอะแหละโซ โซโซ95 กิโลแล้ว เหลืออีก5 โลสุดท้ายโอ้ อยากเลิกแล้วโว้ยแล้วตอนนี้ก็98 กิโลแล้วนะครับเหลืออีก2 โลสุดท้ายโลท้ายๆนี่ผมเดินกระจายเลยเพราะว่าหิวข้าว มากๆอะ สรุปว่าผมใช้ รองเท้าคู่นี้นะครับ โป้งเดียวยาวเลย ไม่มีเปลี่ยน
สิ่งที่จะทำให้รองเท้า Hoka One One Carbon X 2เนี่ยเป็นรองเท้าวิ่งไกลยอดเยี่ยมสำหรับผมเลยนะก็มีอยู่ 3 ข้อเด่นๆ อย่างนี้นะครับ 1 ก็คือหน้าเท้าที่ไม่บีบรัดมากเกินไป ซึ่ง Carbon X 2นะครับถึงแม้ว่าจะไม่ใช่หน้ากว้าง 2E นะครับแต่ว่าบริเวณ toe box เนี่ยกว้างมากเลยนะครับ นิ้วเท้าเนี่ยไม่เสียดสีกันเลยนะครับ ผมใส่วิ่งเนี่ย100 กิโลเนี่ยไม่มีการเสียดสีสักนิดเลยนะครับ 2 ก็คือการวางแผ่นคาร์บอนที่อยู่ใกล้พื้นหรือว่าอยู่ใกล้ midsole นั้นเนี่ย ทำให้การตอบสนองในการวิ่งในก้าวต่อไปเนี่ยเร็วขึ้นแล้วก็ดีขึ้นนะครับ การที่วางแผ่นคาร์บอนอย่างนี้นะครับ อยู่ห่างจากฝ่าเท้าเนี่ยทำให้เราวิ่งไกลๆนานๆเนี่ยแผ่นคาร์บอนน่ะจะไม่กดอุ้งเท้าเลยนะครับ แม้ว่าความเร็วเราจะตก 3 ก็คือรูปทรง Meta Rocker นะครับ ช่วยให้การวิ่งของเราเนี่ยในแต่ละก้าวเนี่ยไหลลื่นขึ้น เราไม่ต้องยกเท้าสูงนะครับ เวลาวิ่งเนี่ยทำให้ประหยัดแรงขึ้นด้วยนะครับที่ส่วนประกอบต่างๆเหล่านี้นะครับ จึงทำให้ Carbon X 2 เนี่ยเป็นรองเท้าที่สายวิ่งไกลเนี่ยควรจะมีไว้ครอบครองนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับ ไม่ต้องสั่งที่ผมนะครับ นู่นครับ ไปสั่งที่ Ari Running เลยครับ
99 กิโลแล้วนะครับ อีกโลสุดท้ายเท่านั้นนะครับ โลสุดท้ายเท่านั้น ผมจะเป็นอิสระแล้วโอ้ ครบแล้วครับ100 กิโล ใช้เวลาไป13 ชั่วโมง58เกือบ14 ชั่วโมง หลังๆนี่แบบ เดินกระจายเลยเพราะว่าหิวข้าว ถ้ามาวิ่ง100 โลอย่างนี้ผมว่าต้องเตรียมข้าว3 มื้อแล้วเนี่ย จบไปแล้วนะครับสำหรับ100 กิโลในการ test Hoka Carbon X 2 แค่ test รองเท้านี่ผมต้องทำถึงขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ย หวังว่ามันคงจะไม่มีรองเท้าสำหรับวิ่ง 200 กิโลหรือ 300 กิโลนะครับ นักวิ่ง ultra เนี่ยควรจะมีคู่นี้ไว้ครอบครองครับ เพราะว่ามันตอบโจทย์ในการวิ่ง ultra road ทุกอย่างเลยนะครับ โล่งแล้วครับ ได้กลับบ้านแล้ว คลิปนี้นี่เดี๋ยวผมลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย